สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมถุนทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn วันนี้มาส่งต่อพลังงานดีๆ กับการเปิดไพ่ทำนายดวงแบบ Timeless ที่สามารถเปิดมาดูเมื่อไหร่ก็ได้ ในหัวข้อเรื่องอะไรที่คุณจะสมหวังในเร็วๆนี้ ถือว่าคุณโชคดีมากๆที่เปิดมาเจอคลิปนี้ มารับพลังงานดีๆกลับไปด้วยกันนะคะ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งคำทำนายอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ ก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางสร้างกำลังใจสร้างพลังบวกก็พอ เพราะสุดท้ายแล้วชีวิตจะดีไม่ดี อยู่ที่การกระทำของตัวคุณเองทำอย่างไรได้อย่างนั้น เดี๋ยวเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เรื่องที่คุณจะสมหวัง จะมีเรื่องอะไรบ้าง เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบแรก Magician 7 ไม้เท้านะคะ Page of Cups Emperor Ace of Pentacles นะคะ 6 เหรียญ Tower 8 ไม้เท้า 9 ดาบนะคะ แล้วก็ใบสุดท้ายจะเป็นไพ่ Hierophant เป็นดวงชะตานะที่จะสมหวังในเรื่องของการใช้ความคิดนะคะ หรือการเอาตัวรอดในสถานการณ์ที่มันดูคับขัน สถานการณ์ที่มันแย่อยู่นะ คุณสามารถที่จะเอาตัวรอดได้นะในทุกๆเหตุการณ์กันเลยนะคะ มีความสามารถที่โดดเด่นเฉลียวฉลาดสติปัญญาดีนะ ช่วงนี้ตัวคุณจะมีศักยภาพในเรื่องของความสามารถในการทำมาหากินหรือคิดเก่งจัดการเก่งนะคะนะมีความสามารถรอบด้านเลยทีเดียว ในสถานการณ์ที่มันดูคับขัน คุณสามารถที่จะเอาตัวรอดได้ดีเสมอนะพลิกวิกฤตเป็นโอกาสได้หรือคุณมีความโดดเด่นในเรื่องของการใช้คำพูดการสื่อสารที่มันจะส่งผลดีกับหน้าที่การทำงานของคุณด้วยนะคะ ในยามที่เหมือนจะเสียเปรียบอยู่นะ คุณก็สามารถจะพลิกสถานการณ์นะให้กลับมาดีได้นะ ด้วยความสามารถด้วยคำพูดคำเจรจาของคุณที่ช่วงนี้จะมีเสน่ห์มากๆนะคะ ใครที่ทำงานที่ต้องใช้คำพูดอย่างเช่นเป็นพิธีกร เป็น ทำเกี่ยวกับการค้าการขายเป็นพ่อค้าแม่ค้านะก็จะ คำพูดดูมีพลังนะมีเสน่ห์ทำให้มีลูกค้าเพิ่มขึ้นนะแล้วก็จะนำมาซึ่งความสำเร็จแล้วก็เงินทองมากมายเลยทีเดียวนะคะแล้วก็มีความโดดเด่นในเรื่องของการทำงานที่ไม่ว่าจะเป็นงานยากนะหรืองานหนักเพียงใดคุณก็สามารถทำได้หมดนะคะ ทำงานในหน้าที่ที่มันอาจจะท้าทายความสามารถของคุณแต่คุณก็เอาอยู่นะในทุกๆสถานการณ์ไพ่กำลังสื่อว่าบางทีเราอาจจะต้องทำงานที่เราไม่คุ้นเคยเป็นงานใหม่ๆหน้าที่ใหม่ๆก็อย่าเพิ่งปฏิเสธนะคะถือซะว่ามันคือโอกาสที่จะทำให้คุณได้พัฒนาความรู้ความสามารถแล้วก็โอกาสนี้แหละที่จะนำพาคุณไปสู่ความก้าวหน้าเพิ่มมากยิ่งขึ้นนะคะนะก็เริ่มต้นมาดีมากๆเป็นช่วงที่คุณจะมีเสน่ห์นะมีออร่ามีแต่คนอยากจะเข้ามาสนใจคุณรู้จักกับคุณอาจจะถูกเพ่งเล็งเป็นพิเศษเลยนะคะดังนั้นนะการจะพูดอะไรไปการจะทำอะไรก็ตามก็อาจจะต้องระมัดระวังตัวไว้บ้างแล้วก็ระวังเรื่องของการถูกเคลมผลงานอาจจะด้วยเรามีความรู้ความสามารถที่ดีก็อาจจะมีคนเข้ามาหวังผลประโยชน์กับเราเอาชื่อเสียงหรือเอาผลงานของเราไป หาผลประโยชน์ได้นะต้องระมัดระวังด้วยอย่าไว้ใจใครง่ายเกินไปนะคะแล้วก็ทำอะไรก็อาจจะคิดนะให้รอบคอบก่อนที่จะพูดหรือทำสิ่งใดก็ตามนะคะบางทีในบางสถานการณ์เราอาจจะมั่นใจมากเกินจนอาจจะขาดความรอบคอบไปบ้างนะบางทีก็อาจจะต้องใจเย็นนิดนึงนะก็จะทำให้คุณมีสติในการทำสิ่งต่างๆได้ดีเพิ่มมากขึ้นนะคะเป็นช่วงที่คุณจะมีไฟ มีพลังในการทำงานเพิ่มมากขึ้นอยู่ๆมันก็มีแรงบันดาลใจดีๆมีแรงฮึดสู้ในการแก้ไขปัญหาอุปสรรคได้เป็นอย่างดีไม่ว่าคุณจะเจออุปสรรคปัญหาใดๆมีอะไรที่มันติดขัดคุณสามารถผ่านพ้นนะหลุดพ้นไปได้ด้วยดีเสมอนะคะด้วยความใจสู้ความไม่ยอมแพ้ในตัวคุณนั่นแหละการจะได้อะไรมาสักอย่างแม้ว่ามันอาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายแต่มันก็ไม่ยากนะถ้าเราไม่ยอมแพ้ความใจสู้ของคุณความเพียรพยายามก็จะทำให้คุณได้ในสิ่งที่คุณต้องการนะคะรวมถึงมีดวงที่อยู่เหนือคู่แข่งด้วยถ้าคุณพร้อมสู้พร้อมลุยคุณได้ชัยชนะคุณจะเป็นคนที่สำเร็จนะในสิ่งที่ทำอย่างแน่นอนนะคะแล้วก็จะเป็นดวงชะตาที่จะได้รับความรู้สึกดีๆจะมีคนมารู้สึกดีกับเราหรืออาจจะหยิบยื่น ไมตรีนะเข้ามาช่วยเหลือเข้ามา support เรามากขึ้นก็ได้ อาจจะได้เจอคนที่ดีเข้ามาในชีวิตที่คอยช่วยเหลือเราคอย support เรานะคะหรือไม่ก็เป็นเรื่องของความรักของหนุ่มสาวก็ได้นะอาจจะได้เจอรักแรกนะเจอรักแท้ที่ดีที่ทำให้คุณมีความสุขนะคะรวมถึงความรักในกลุ่ม LGBTQ ด้วยไม่ว่าจะเป็นเพศสภาพแบบไหนนะความรักย่อมสวยงามเสมอมีโอกาสได้เจอรักที่ดีเป็นรักที่ทำให้คุณ มีแบบกระชุ่มกระชวยมีพลังใจในการใช้ชีวิตมากขึ้นนะดูเสมือนโลกใบนี้สดใสน่าอยู่ดีมากๆนะคะ ก็จะมีความรักที่ดีเข้ามาหาคุณในช่วงระยะเวลานี้ถ้าคุณไม่ปิดกั้นหัวใจตัวเองนะคุณโสดอยู่ก็มีโอกาสที่จะมีแฟนหรือมีโอกาสที่จะสละโสดสูงมากๆนะคะหรือถ้าเป็นความรักของคนมีคู่ก็ดูสดใสมีความสุขนะต่างเปิดเผยความรู้สึกที่แท้จริงต่อกันและกันนะอาจจะมีปัญหาความทะเลาะเบาะแว้งความไม่เข้าใจกันอยู่บ้างนะใช่ว่าจะราบรื่นไปซะทุกเรื่องนะคะแต่ถ้าคุณสองคนพร้อมที่จะหันหน้ามาคุยกันมาปรับความเข้าใจกันนะจากเหตุการณ์หรือสถานการณ์ที่มันแย่อยู่ก็จะพลิกกลับมาดีต่อกันมากขึ้นนะคะการให้อภัยกันการอารมณ์อร่วยกันนี่แหละที่จะทำให้ความรักสามารถไปต่อกันได้นะคะแล้วก็เป็นดวงชะตานะที่โดดเด่นมากๆเลยนะในเรื่องของอำนาจบารมีนะคะเนี่ยอำนาจบารมีนี่มันเป็นสิ่งที่สร้างกันยากมากแต่มันจะบังเกิดขึ้นนะกับชาวราศีเมถุนนะคะไปไหนมาไหนมีแต่คนนับหน้าถือตาให้เกียรติเราให้ความเคารพเราใครที่เป็นครูบาอาจารย์นะคะคนที่ให้ความรู้หรือเป็นหัวหน้าเป็นเจ้าของธุรกิจนะก็จะได้รับความนับถือนะจากลูกน้องจากบริวารที่จะทำงานให้คุณแบบเต็มที่เลยนะคะดังนั้นการที่เราปกครองคนในแบบจำนวนมากๆเราก็ต้องปกครองด้วยความยุติธรรมแล้วก็ความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันอย่าใช้อำนาจในการเอาเปรียบคนอื่นข่มเหงคนอื่นนะมิฉะนั้นมันอาจจะทำให้การทำงานร่วมกันเกิดปัญหาได้นะต้องระมัดระวังด้วยนะคะแล้วก็โดดเด่นในเรื่องของต่างประเทศด้วยนะใครที่มีแผนจะเดินทางนะเดินทางไกลไปต่างประเทศไม่ว่าจะเป็น เรื่องของการทำงานนะเดินทางไปเรียนหรือไปท่องเที่ยวล้วนแล้วดีทั้งนั้นนะคะก็มีโอกาสได้บินนะมีโอกาสได้ไปการเดินทางก็จะ ราบรื่นนะเรียบร้อยดีมากๆนะคะหรือบางท่านอาจจะมีข่าวดีในเรื่องของการได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ได้นะได้ตำแหน่งได้ความไว้วางใจได้โอกาสที่ดีในเรื่องของความสำเร็จแล้วก็ความก้าวหน้านะได้เจอโอกาสในการคว้าเงินก้อนใหญ่ก้อนโตด้วยนะมีเงินที่ถูกหยิบยื่นนะมาจากอากาศนะคะนะมาจากท้องฟ้าอันหมายความว่านะโชคลาภทางการเงินกำลังจะบังเกิดขึ้นกับคุณแล้วนะคะเงินนะที่มาจากความเพียรพยายามความมุ่งมั่นตั้งใจจากน้ำพักน้ำแรงของคุณซะส่วนใหญ่เพียงแต่ว่าอาจจะทำอะไรดูมันลงตัวนะดูมันดีไปซะทุกเรื่องเลยนะคะก็เป็นช่วงจังหวะชีวิตที่ดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะมีเกณฑ์ที่จะสมหวังเรื่องเงินด้วยนะจะสำเร็จในสิ่งที่ทำแล้วก็จะได้เงินนะจากสิ่งที่คุณเพียรพยายามมุ่งมั่นตั้งใจนั่นเองนะคะจงเชื่อในจังหวะชีวิตของคุณนะในเมื่อ เวลาที่เรารู้สึกหมดหนทางรู้สึกท้อนะเราก็ต้องพยายามปลุกพลังนะตัวเราให้ เกิดขึ้นอีกครั้งนะคะไม่มีใครจะดวงขึ้นดวงตกนะหรือดีหรือแย่ไปตลอด การที่เราลงต่ำนะมันอาจจะหมายถึงเรากำลังจะทะยานขึ้นสูงกว่าเดิมก็ได้นะโอกาสที่ยิ่งใหญ่มันกำลังจะเดินทางมาหาเราแล้วนะคะก็ขอให้ใจสู้แล้วก็อดทนนะกับความยากลำบากให้ได้ก็จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จได้นะคะมีโอกาสที่คุณจะได้ไปช่วยเหลือคนอื่นไปหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับคนอื่นเหมือนได้แบ่งปันนะคะถ้ามีโอกาสนะถ้าคุณสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้มีพลังงานที่ดีเกิดขึ้นแล้ว ก็ส่งต่อพลังงานดีๆนั้นนะส่งต่อให้กับคนอื่นคนที่เขาขาดโอกาสยากลำบากนะคนที่เขาเดือดร้อนนะคะยิ่งให้ก็จะยิ่งได้เหมือนเป็นการได้สร้างบุญสร้างกุศลที่ยิ่งใหญ่แต่การจะช่วยเหลือใครนั้นก็เอาเท่าที่เราไหวนะอย่าช่วยเหลือใครเกินตัวเดี๋ยวเราอาจจะเดือดร้อนซะเองก็ได้นะคะแล้วก็อะไรที่มันดูเสี่ยงเกินไปนะก็ต้องระมัดระวังตัวด้วยแล้วก็เป็นดวงชะตาของการได้พลิกฟื้นหรือได้ไปปรับปรุงแก้ไขนะในสิ่งที่มันอาจจะเป็นความผิดพลาดต่างๆนะคะหรืออาจจะเอาความผิดพลาดนั้นมาเป็นบทเรียนเป็นประสบการณ์นะให้เราทำสิ่งใหม่ได้ดีเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะคะนะมีดวงของการพลิกฟื้นที่ดีมากๆหรือไม่อาจจะเป็นการ ในเรื่องของที่อยู่อาศัยก็ได้อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยหรือไม่ก็มีการต่อเติม หรือรีโนเวทบ้านใหม่ก็ได้นะคะที่มันจะส่งผลดีในเรื่องของความเป็นอยู่ที่สุขสบายขึ้นหรือไม่ก็เปลี่ยนแปลงเรื่องของที่ทำงานก็ได้ อาจจะมีการย้ายแผนกย้ายหน้าที่ความรับผิดชอบที่มันจะส่งผลดีกับตัวคุณ คือจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างหนึ่งเกิดขึ้น ที่มันอาจจะกระทันหันแบบไม่ทันได้ตั้งตัว แต่ถ้าเรานะพร้อมที่จะรับมือเรียนรู้กับการเปลี่ยนแปลงนั้น มันก็จะนำพาคุณไปสู่ชีวิตที่ดีเพิ่มมากขึ้นนะมีดวงของการเติบโตการพัฒนา แล้วก็ความก้าวหน้าแบบก้าวกระโดดนะคะ เหมือนจะทำอะไรสำเร็จสักอย่างหนึ่งมันก็สำเร็จแบบเกินความคาดหมายนะเกินกว่าที่เราอาจจะตั้งเป้าไว้ก็ได้นะคะแล้วก็เป็นดวงชะตาที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะจะปกป้องคุ้มครองดูแลคุณดีมากๆ หรือคำอวยพรนะที่ท่าน ส่งให้นั้นนะกำลังที่จะ ส่งผลดีกับตัวคุณนะถ้าคุณร้องขออธิษฐานต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตามมีโอกาสนะที่ท่านจะอวยพรให้คุณสำเร็จดังที่ใจปรารถนานะคะก็ถือว่านะมีดวงที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะจะปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายออกไปกันสิ่งไม่ดีทั้งหลายนะไม่ให้เข้ามาทำอะไรเราได้แล้วก็อานิสงส์ผลของการกระทำดีต่างๆมันก็จะส่งเสริมทำให้ชีวิตของคุณได้พบเจอแต่ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็อย่ากังวลกับสิ่งที่มันไม่จำเป็นกับชีวิตนะบางทีเราอาจจะไปแคร์คำพูดที่มันไม่ดีคำพูดดูถูกดูแคลนของคนอื่นนะก็อย่าไปใส่ใจ no สน no care บ้างเราจงมุ่งมั่นตั้งใจกับเป้าหมายกับสิ่งที่เราทำจะดีกว่านะคะก็ใช้การกระทำนี่แหละที่มันจะสำคัญมากกว่าคำพูดนะก็จะนำพาคุณไปสู่ชีวิตที่ดีมากขึ้นขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยสุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดขอให้สมหวังทุกประการคิดเงินได้เงินนะคิดทองได้ทองเฮงปังตลอดปีตลอดไปแล้วก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีมากๆเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ